เอาละพี่
นี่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 
โอเค ตั้งเลยไหมตั้งเลยไหม
ยังยังยังหาตั้งแคมป์เหรอ
ตั้งวงกินเบียร์ไงพี่
ยังไม่ถึงเวลาเป็นเอง
โอ้ โหแหมถ้าได้กินตอนนี้นะมันจะได้แบบว่าร่างกายมันจะสูบฉีดไงมีแรงมีกำลังในการตั้งเต็นท์
กายเข้าใจเข้าใจ
เออ
นี่แม็กเมลเทนตัวใหม่
อ๋อเหรอพี่
เคบินสวยถูกใจไปยืมพี่ต้อยมาไง
อ๋อพี่เอาของพี่ต้อยมา
เอาของพี่ต้อยมา
ผมก็แปลกใจเหมือนกันพี่
ทำไมอ่ะ
เอาของพี่ต้อยมาพี่ก็ไปกางแคมป์กางเต็นท์ที่ประเทศไทยมาทำอะไรไกลถึงต่างประเทศเนี่ยพี่
ไอ้เน่งในประเทศไทยอ่ะพี่กางมาทุกที่แล้วเบื่อแล้ว location เบื่อแล้วมาต่างประเทศเปลี่ยนบรรยากาศเว้ยเน่งนี่แล้วมาไกลขนาดเนี้ย
ครับ
เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีนะ
เรื่อง
ต่างประเทศไม่เหมือนประเทศไทยนะ
เมื่อยหรือเปล่า ใช่ครับ
ประเทศไทยมีกี่ฤดู
มีสามฤดู
นะร้อน
ร้อน
หนาวแล้วก็ฝนต่างประเทศนี่โอ้โหมันหนาวนี่หนาวเข้ากระดูกและช่วงนะมาหน้านี้พฤศจิกาธันวาเนี่ยโอ้โห
เป็นไง
นี่นะ
หิมะ
หิมะเป็นไง
เป็นไงหิมะสีอะไร
เขา ขาวขาว
อ๋อ
ออกขุยขุย เกิดเข้าตาเข้าคอแล้วโอ้โหไอ้เน่งมึง โอ้โหไอกันตายเลย เฮ้ยทำไมมึงตัวร้อนอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ตัวร้อนเดียวดิปวดหัวด้วยพี่
ปล่อยแม่งยืนให้นั่งให้ขาแข็งให้ดูไงไอ้สัตว์
จานรู้ไหม แม่งโคตรเมื่อยตอนนี้
เล่นไปเล่นไปเล่นไปเออพี่เน่งกำลังเฉิดฉายไอ้สัตว์
สัตว์ดีนะกูจองวีลแชร์ก่อนเพื่อน
รู้มากไอ้ตัวมาเล่นอ่ะรู้มากไอ้ ตัวร้อนมากเลยเนี่ยเฮ้ยหน้าแดงๆเนี่ยเป็นอะไรไม่สบายปะเนี่ย
ปวดหัวพี่
ตัวก็ร้อนนะ
แล้วตัวก็ตัวก็ตัวก็ร้อน
นี่มันบังคับลิ้นไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่พี่พูดลำบาก
ปวดหัวตัวร้อนแล้วไง
ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดไม่ยอมตดท้องอืดไม่ยอมตด
ท้องอืดท้องอืดนะ ท้องท้องอืดไม่
อืดไม่ตดมีกรดในกระเพาะ
เพราะ
กระดูกเปราะฟันปวดมีประโยชน์ในลำไส้เวลาหายใจแล้วเหม็นเหม็นโอ้ยเป็นเยอะพี่
อันตราย ต้องกินยาต้องกินยานะเอางี้งี้ไอ้เน่งงั้นรีบกลางดีกว่าคืนนี้นอนนี่เลย
ครับ ตอนนี้นะ
มึงไปหาสถานที่ได้ดูดิ
ได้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 เอาตรงนี้ตรง
พี่จะเต็นท์ลงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเน่งกลางตรงนี้เลยกลางตรงนี้เนี่ยที่เนี่ยกลางตรงนี้เลยบรรยากาศดี
ให้ผมกลางเลยนะ
อ่ากลางตรงนั้นแหละ
อ่ากลางแล้วพี่
เออเออเออ
อ่าเรียบร้อย
อุ้ยกลางตรงนั้นเลยเหรอ หลบหน่อยไหมเดี๋ยวรถชนตายไอ้ ไอ้เน่ง ไม่ได้ไปยืนกลางแขนนะเว้ย
อ่างั้นเดี๋ยวผมหาที่
กลางเต็นท์
เดี๋ยวเดี๋ยวดูที่เหมาะๆที่นั่นนั่น
อุ้ยโอ้โหแม่งสวยเว้ยทรงเคบิน
เออตรงไหนดีวะ
เจอที่ไหม
พี่นุ้ย
เอาเป็นอะไร
พี่นุ้ยซ้อมพี่ซ้อม
ฮะ
ซ้อม
แหมมึงนี่มาถึงเมืองนอกก็ไม่ลืมเพลงไทยชอบเหรอ
เฮ้ยซ้อม
ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของ
เฮ้ย ไม่ใช่ซ้อมอย่างนั้นผมหมายถึงซ้อมมาพี่ซ้อม
เจ้าซ่อมไปทำอะไรอะกินสเต็กเหรอ
ไม่ไม่ใช่กินสเต็ก
ฮะ
ซ้อมมา
อ๋อซอมซุง
เฮ้ยเขามีแต่ตำซุงนี่ซอมบี้พี่
ฮะ
ซอมบี้
ไหนซอมบี้
ไม่เชื่อพี่เดินไปดู เดินไปดู เฮ้ยเฮ้ย
ซอมบี้
ซอมบี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ดีพี่
ซอมบี้
คนนั้นไม่ใช่ซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้
พี่นุ้ยพี่นุ้ยทำอะไรอ่ะ
แกล้งตายแกล้งตาย
จะแกล้งตายทำไมเราไม่ได้เจอหมี แกล้งตายแล้วมันเจอหมี
งั้นหาโต๊ะหาโต๊ะหลบหลบที่ต่ำๆ
โต๊ะ ถ้าหลบที่ต่ำๆเออไม่ใช่แล้วพี่
อะไร
หลบที่ต่ำๆนั่นแผ่นดินไหว
เจอซอมบี้อ๋อ
พี่ทำไง
เคี้ยวแล้ว ซอมบี้พี่เคยดูซีรีส์มามันกลัวปืน
กลัวปืนเหรอ
ไปเอาปืนมา
ได้เลยพี่
ดี
ขึ้นลำเลยไหม
เอาเลยขึ้นลำเลย
ขึ้นลำเลยนะ
เต็ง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 
เต็งเต็งเต็ง
อันนี้ออกไปรอตรงนู้นก่อนเดี๋ยวพี่ทำเอง เฮียขึ้นลำขึ้นนี้
วันนี้ขอเร่งเฉยฉายหน่อยวันนี้ขอเร่งเฉยฉายหน่อย
เอาตัวไหนก่อน นิ่งนะต้องนิ่งนะ เฮียเลยตัวนี้เหรอ อืม เอาหัวเข่าก่อนแล้วกัน นี่หัวเข่า ไอ้กระตุกเหมือนเหมือนเหมือนหมอค้อนเคาะ นี่ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
ตัวตัวพี่ตัวนี้อยากยิงหัว
ทำไมอ่ะ
ยิงปากยิงปาก
มึงนี่โหดแน่เน่ง ยิงหัวหัวหัว หัว ไอ้เน่ง
ฮะ
โทษทีนะเอ็งลองก่อนดีวะมันเจ็บเปล่าวะลองก้มหัวพี่ดิ เอ็ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองก่อนลองลองดูก่อนมึงมีผมไม่น่าแล้วก้มให้พี่ดิ เจ็บปะ เจ็บปะ
จักรจี้ไม่เชื่อพี่ลองดิ
อ่ะไม่กลับมา
จักรจี้
เอาได้ลองดูมึงลองเลยกูอยากรู้ไอ้เน่งลอง ไอ้เน่งลองดิ
ไม่แม่นอีกกู
นี่จ่อขนาดนี้ยังไม่โดนอีกเหรอเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ยทำไมมันโยกอ่ะมาโยกอ่ะ
เฮ้ยเออพี่พี่
ยี่มันบังหัวมองไม่เห็นเลยวะ ไม่เห็นหัวอ๋อ เฮ้ย หนึ่ง หนึ่ง เห็นป่ะพอให้จังหวะมันก็รู้แล้ว
แล้วสองสามไปไหนอะพี่
มันช้าสิ
เฮ้ยพี่นี่ปราบซอมบี้ได้เหรอ
เออ
สมมุตินะ
เออ
ถ้าซอมบี้กัดคอแล้วเราจะทำไง
ก็เอาเชือกรัดคอให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
เอ๊ะอันนั้นมุกงู
เอ๊ะไอ้เน่งเอาตัวนั้นลงก่อนดิเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนู้น
ตัวไหนตัวไหน
ร่วงนะอุ้ยเห็นไหม โอเค
ต่อไปเป็นกูแน่ๆ
อืม
ไอสัตว์ไม่น่าส่ง
มันลั่น
มันลั่นเหรอ
ไอ้เน่งใส่แน่นๆ ไอ้เหี้ยมันลั่น
แล้วถ้าซอมบี้กัดที่ขาพี่
กัดที่ขาเชือกรัดโคนขาแน่น กันพิษลั่นเขาสวใจ เฮ้ยเน่งช้อนปากมันเงยให้พี่หน่อยวะ ไอ้ใจตัวเนี้ย เออ นั่นเลยนั่นเลย
เออเออเน้นๆเลยพี่เอ้ย
เน่งจับดีๆนี่
ตัวนี้แรงไวจังวะ
อะไรนะ
เอาเน้นๆเลยพี่
เออเดี๋ยวเน้นเดี๋ยวพี่ดูดิเฮ้ยมันมองหน้าพี่เปล่าวะตาขวางเปล่าวะ เปิดเลยเปิดดิเออ
เพราะมันมันหนักอยู่พี่
ฉีกปากมันดิฉีกปาก
ฉีกปากนะ
เดี๋ยวพี่ยิงเข้าลิ้นไก่ เอ้ย
โอ้โห
เอ้าเฮียลืมขึ้นไก่เออ มีอีกลูกเปล่าวะ อีกอันเป็นไหนเนี่ย อืม ขาหน่อยคุณขาหน่อย ขาขาแต่รู้มากนัก บทก็ไม่ท่อง ใส่ชุดแต่งหน้าแล้วก็มานั่งเล่นหน้าเล่นตา โอ๊ยยัง ยังไม่ได้ยิงยังไม่ได้ยิงหนึ่งสองสามอุ้ยแป๊ก อุ้ย ไอ้เน่ง
นะ
มึงไปใส่ให้กูสักนัดดิไอ้เนี่ยใส่เออที่เวลามึงยืนไทยอินแล้วมันชอบ
นี่เหรอ
นั่นแหละมึงเอาเลย
โอ้ยมันจะมีผลต่องานผมไหมอะพี่
ไม่ต้องกลัวซ้อมกับกูก่อนซ้อมกูก่อน
ไม่ไม่เอาซ้อมกับพี่นะ
เออซ้อมกูก่อน
เอาดีนะ
เอาดิซ้อม
มันเจ็บหรือหรือหรือเปล่า
ลอง
เจ็บปะ
เอาโหใครไม่เจ็บมั้งอะ
เจ็บป่ะ เจ็บเจ็บ เจ็บป่ะ
ไอ้น้องดูด้วยพี่เด็กใครไอ้น้องดูด้วยพี่เด็กใคร อย่าทะลึ่งกับพี่
ก็มาดิครับ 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 ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ